สวัสดีครับวันนี้ภาษามือไทยวันละคำเสนอตอน สัตว์ เชิญชมได้เลยครับ ท่านได้ชมการแสดงไปแล้ว เรามาทบทวนภาษามือกันอีกครั้งเชิญชมครับ ภาษามือไทยมีคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์หลายคำด้วยกันน่าสนใจใช่ไหมครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ